น่าจะองค์ประกอบเขาจะเต็มไปด้วยอะมิโนนะฮะ
ครับ
อะมิโนมีไนโตรเจนสูง นะฮะเหมาะกับการยืด การแตกยอดใหม่
ครับ
กระตุ้นการแตกยอดแตกใบอ่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการแตกราก นะฮะตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นในเรื่องของการฟื้นต้น
ครับ
นะฮะการฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยว ครับผม ก็ผลิตภัณฑ์ก็จะประมาณนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วลูปข้างหน้าในอนาคตก็จะเป็นตัวนี้เข้ามาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรายืนพื้นแค่นี้แล้วก็สิ่งที่เราตัดออกไปนะครับปุ๋ยเกล็ด ทางใบ
อืม
ที่เราตัดทิ้งออกไปนะครับ ปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนต่างๆไม่ใช้นะครับเชื้อราตัดทิ้งไป นะครับจากใบเอาออกไปก็จะใช้เซต3ขวดของเราพอนะครับ
แต่ผสมยาฆ่าแมลงอะไรได้
ปกติ ได้ปกติเลยครับผมอย่างพี่ที่ต้องฉีดมะม่วงด่วนเลยก็ผมก็จะแนะนำเป็นไทมีท็อกแซมนะฮะ
ตามปกติ
เพราะน่าจะมีขายนะแถวนี้
มี
ฮะไทมีท็อกแซม
ไอมีท็อกเซม
7 วันหายแล้วมันเป็นสกัดจากนิโคตินจากใบยาสูบ7 วันมันก็สลายแล้วมันไม่ตกค้างไทมีท็อกแซมไม่ตกค้าง
วิธีผสมด้วยนะ
ผสมในถังผสมเรานะครับ พวกไทมีมันจะเป็นขี้แมงสาบ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆๆใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับเอาลงน้ำก่อนเลยในถังผสม200 ลิตร นะครับ
ครับ
เอาพวกยาผงยาเกล็ดพวกนี้ครับลงก่อน นะครับลงก่อนตามด้วยยาครีมพวกฟิโพนิล พวกนี้จะเป็นเนื้อครีม
ครับ
นะฮะตามลงไป นะครับ แล้วค่อยใส่ยาที่เป็นยา EC อย่างพวกอาบาอีมา น้ำนะครับที่เป็น EC ยาน้ำมันนะครับใส่ตาม ก่อนที่จะเป็น EC ครับเป็นยาของเราก่อน ก็คือจะเป็นเบอร์ 2กับเบอร์ 3นะครับใส่ตามลงไปเลย และตามด้วยยาของ EC ยาน้ำมันที่เวลาลงน้ำไปแล้วแตกเป็นนมขาวๆอันนี้ตามอันนี้นะครับอันนี้ลงก่อน
อ๋อครับครับ
นะฮะพอเสร็จแล้วถึงจะใส่ตัวเบอร์ 4ครับจับใบสุดท้าย
มีใช่ปิดท้าย
แล้วทีนี้ไอยาผงต่างๆนะครับมันจะแขวนรออยู่ในน้ำได้ดีเลยนะครับตัวนี้จะไปอุ้มไว้ให้กระจายโมเลกุลอยู่ทั่วน้ำนะครับ
เพราะไอ้ตัวดูดผมใช้ไอ้มันโคนยาเองหมดอ่ะ
ครับ
เพราะมันไป
กองอยู่ก้นเนี่ย
หมุนอยู่
ก้นถังจะตกตะกอนช้ามากจะตกตะกอนอยู่ก้นถังช้ามาก
ว่า ผมจะไม่มาโคนละ ผมใช้ไอ้ตัว
เอาน้ำเดน
ที่มัน น้ำเดือดแล้วมันวนอยู่พื้น
หมุน สบายเลย
ถังเลย
สบายเลยไม่ตกตะกอน